พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย ถ้าทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สู่พระสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อสำรวยน้อยใหญ่ อายุ 71 เป็นแม่บ้านอยู่กับบ้าน ฉันเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน ขามันไม่หาย มันเป็นแผล แล้วไม่หาย เลยหมอต้องตัดขา ไม่ดีตรงที่เดินไม่ได้
ผมคงเป็นคนดูแลคุณป้าสำรวยนี่ประจำนะครับเป็นแผลที่เท้า เกิดอาการอักเสบ แผลไปหาหมอที่โรงพยาบาลผักไห่ก็แผลก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้น หมอก็พยายามดูรักษาดูแลประจำเลยครับ คุณหมอส่งไปที่โรงพยาบาลเสนาแล้วก็ รักษาดูแลอยู่พักหนึ่ง แล้วก็นัดให้ไปดูแผลใหม่ จนกระทั่งสุดท้ายครับสุดท้ายแล้วก็ หมอเห็นว่าไม่ดีไม่ดีจริงๆเพราะแผลแย่ลงแย่ลง สุดท้ายแล้วก็ต้องเกิดแต่ตัดครับตัดขาแล้วก็ตอนนี้ก็มีอาการดีขึ้นเยอะเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านทั้งหมอผักไห่และหมอเสนาพวกนายแพทย์ทุกคนนะครับ ที่ปฏิบัติดูแลแผลของคุณป้าสำรวยนี่มาตลอดเลยครับผมชื่นใจมากครับ คุณหมอทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับ ขอขอบพระคุณ ในหลวงรัชกาลที่10และ ได้มอบโอกาสครั้งนี้ให้ครอบครัวของกระผม ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสะอาดศรีแย้ม ต้องขอขอบคุณโครงการที่ในหลวงพระราชทานโครงการนี้มา ขอให้ท่านจงทรงพระเจริญ แล้วก็ขอขอบคุณคุณหมอที่ทำให้ดวงตาทุกๆคนดีขึ้น ผ่าตัดตาแล้วก็ตาก็จะสว่างขึ้น แล้วก็มองเห็นทุกๆคน
สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว